ทุกคนรู้สึกไหมว่านาทีบาปกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเราจะได้ปิดไลฟ์กันจริงไหมจริงหรือไม่มาฮะโอ้มาแล้วกูม,มาแล้วกูม,มาแล้วเอ้ยติดโอ้ยนาทีบาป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 นี่เขาหม ฝากขายชื่อขายแอดีเกมเพสมาที่เพจปีเพสเท่านั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ปีเพสเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับน่าจะคนไทยหรือเปล่ามาเจอแต่ดีวิชั่นสองอีแล้วอืม มาครับผมไม่ชนะไม่เลิกฮนะผมจัดทีมที่ที่สุดทุ่มจะทำได้นะโอ้โหห้าสองหนึ่งสองหลังห้าซะด้วยเอาเดิ 5 2าสองสอเย็นเย็นเย็นดูก่อนเขาคุมเมซี่อยู่อ่ะผมดูว่าเขาคุมคนไหนนะอุ้ยบอลหลุดมาถึงเทรน อ้อยล้ำโอ้ยก็หลังห้าเราหน้าห้าได้อยู่แปลว่าไม่ได้เออนั่นะฮะมาดูกันว่าใครจะตายก่อนกันหลังห้ากับหน้าห้าเฮ้ยหลังหลังหลัง โดนโอ้ยรีบเกินเฮ้ยโค้งโอ้โหเซฟปุบหลักเฮ้ยดีใจไปเทย <c oughs> ต้องลองฝึกไล่ปุ่มแบบแอดบ,บ้างแล้วลองดูครับผมผมทำคลิไปไว้แล้วนะสอนทุกอย่างเลยป <c oughs> ี๊ลงลง ตือตืตือเตือยตือนตือเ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 ตืองตือเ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 ตาอเตือเอเนือเตือไม่อาเออเเอเตือีเออเตอเออเเอ้ตืเอเเอเตือเตืนเอเตืเอเตือเตืนเตือเอเเตือเตือเอเออ้ออออ ชานี่ฮะโอ้โหเขาสวนเขาสวนสวนอะไรสวนมะม่วงหรือเปล่าสวนกลับโอโหโหพพ้โหภาพโอ้โหโดนจนได้เอาอีกแล้วฮนะ <c oughs> โอ้โดนก่อนอีกแล้วโอ้ยเอาไงดีล่ะเนี่ยเฮหนุ่มเอ้ยเอาอีกแล้ว สามนาติดเลยบอไม่ยอมเด้อไม่ยอมนะผิดไปแล้วดันขวาไปแล้วดันขวาไปแล้วนี่โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหดูดิไม่แพ้สองสามนติดแล้วใจเป๋เหมือนเนี่ยใจเกเรเนี่ย วีาเออวีาแบบวิ่งมาตั้งแต่ไกลโอ้ยแล้วดูไม่น่าถึงแพ้เราดูกองหลังเล่นผมเล่นกองหลังเออวิ่งออกไปเลยแผนนี้พี่หลีกไหนครับเออทีมไหนนะเราเล่นทีมไหนนะลืมแล้วเนี่ยอ๋อสเปนครับสเปนทีมที่อยู่ข้างบนบาร์ซ่านะชื่อว่าบีโก้นะฮะไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ,บ,บอืมอุยยังได้อูมาแล้วเฮ้ยตะกีตาก้าหรือตะกุกตะกากวะมันนี่เฮ้ยเอาดิเฮ้ยมาแล้ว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 หรือมาเลส <laughs> และเนมาตรงนี้ยิงเข้ามามาต่อ <laughs> ยิงไม่ได้เลยสาวมาแอดไข่เขวโอ้โหนั่นนะสิฮะ ใครกันเนี่ยโอ้โหอยากดูหน้าเลยทีเดียวตอนไม่มาเนี่ยผมกำลังดีๆเลยนะไ <c oughs> งโค้งๆหน่อยโค้งๆขอโค้ง,ง,งปุ้มอบัตบ,บัดดิยิงแบบชุลมุนนะฮะเอาดิกลับก่อนเวลาเอ้ยเอ้ยเอยรถข่ายโอ้โหเวลาโดนรถขา,าว่ะเคเวลาแม่งเสียสักสีแล้ววันนี้สักสีนักบอลอยู่ที่การรถขานะเรียบร้อยแล้วภาคนี้มันรถขายกันง่ายจังมั้ย ประตูยังโดนลอดเลยนะเอ็มบ้าเป้บอกโดนลูกหนึ่งอีกละยังไงนะยังไงนะเป็นยังไงยังไงฮะ ผมต้องเปลี่ยนเลวานใช่ไหมโดนด้วยด้วยอ่ะเปิดอมองแล้วตอนนี้้ อนี่โรนัลโดอยู่ไหนโรนโดไม่รู้อยู่ไหนแต่ว่าเปิดโค้งแย่มากเมื่อวานวันนี้เออเมื่อวานเซฟวันนี้เขาเซฟจริงฮะเมื่อวานผมโค้เซฟเลยไอ้นัดสุดท้ายอ่ะที่ผมแบบคัมแบ็กได้อะยังไงก็ไม่เข้านะวยวันนี้ผมมันจะโดนเองนะ ทำทีมสปิริตให้ได้90อัพซีแอดมีผลต่อการรับส่งน,นะผมว่า,าลองดูครับผมอาจจะด,ดีขึ้นก็ได้นะแต่ผมไม่เคยเล่นแบบแผนเต็มร้อยเลยนะีกิกตาก้ามเขารีบลงมาแล้วกองเตะแต่เขาไล่สองคนนะฮะเขาไล่สองคนนะโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอยิงดีโอ้ย เฮ้ยข่าวปะเนี่ยจุโทษครับทุกคนเหมือนเขาจะเสียบนะฮะมีคนสกัดไม่แน่ใจนะโอ้โหสกัดอย่างนี้เลยโดนคนไม่โดนบอลน,นะฮะจิตใจต้องนิ่งนะถ้าจะยิงจุดโทษโอ้ไม่รู้วะไม่รู้ว่าจะเข้าไหมโอเค <laughs> นิ่งเกินไปนะเนี่ยอย่างนี้เนี่ยว,ว่าเขาน่าจะมาร้อนเลยนะโอ้อนะโห โดนยิงตรงกลางอย่างนี้เออเอาดิเอาเอาผู้รีเกินเอาลีบครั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 บจับปนจับปนเออเอามาดิเอาเย่งได้อีกปึ๊บอ่าหลอกไปทางโน้นฮะไม่ไปแล้วครับเปลี่ยนตัวมาสิเอามาดิอูโดนฮะพลาดครับวิระตัวเก็บฮะ มาฮะมาฮะอู้ยเอ้าผมว่าเขาเปลี่ยนตัวไม่ทันถ้าผมเล่นบอลเร็วแต่วันนี้ผมเล่นบอลช้าแต่วันนี้ผมเป็นตะกุกตะกักนะยังไงไม่รู้เหมือนกันไล่ฮะตันนิ่งคาตันนิ่งโอ้ไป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 ฮะไปฮะไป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 รึบรับบอลแล้วส่งตรงนี้โอ้มันสกัดเร็วจังวะโอู้หูงานยากงานยาก นั่นยาครับมาฮะมาแล้วฮะมาแล้วฮะไม่ยอมเสมอด้วยนะวันนี้ยังไงก็จะไม่เสมออืมเอาดีหลอกไปไม่รู้กี่ชั้นนะเอาดีมาฮะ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 อ้าวส่งเร็วขนาดนี้เอามาดิเอามาดิเอาโอ้ยจะไปจะเอ้าไปจะเอ้ยนิดเดียวเอ้ยแล้วผมยิงได้จุดลูกจุดโทษไม่โอเคเลยทำไมเราเจาะไม่ได้วะเกิดอะไรขึ้น มาปเปคุยโ,โดนแล้วทุกคนเหลี่ยมนี้เรียบร้อยฮะออผูผมจอะไม่ได้เลยว่ะได้แต่ลูกจุดโทษตลอดอยห่นะเขาแบบเล่นกองหลังแบบเร็วมากดูเขาเรงโยลงไปข้างล่างเลยเสน่ห์เสน่เออเสน่หยิ่ง ทุกคนรู้สึกไหมว่านาทีบาปกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเราจะได้ปิดไลฟ์กันจริงไหมจริงหรือไม่มาฮะโอ้มาแล้วกูามาแล้วกูม,มาแล้วเอ้ยติดโอ้ยนาทีบาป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 ยิงเข้าไหมเข้าไหมวะยิงเข้า <laughs> oh, <laughs> oh, it's time for your turn of events, and it was a nice oh, oh, attempt, oh, attempt bạc. Bạc. Gặp con, gặp con. to evade, but I suppose it can happen to anyone. <laughs> <laughs> what a crazy moment! The captain, the source of so much inspiration, <laughs> yeah. condemns his men to the yeah. yeah. surgery. Yeah. <laughs> and time <to laughs> is up. What a match, what a comeback. That is how to respond oh. to adversity. Truly deserving winners. Neymar picking the man the match award and no the the surprise there. match award up of มาแล้วก่อนจะก่อนจะลาไลฟ์ผมต้องนาทีบาป <laughs> ผมมาแล้วต้องคำไหนคำนั้นไหมเอออย่างน้อยก็นาทีบาปก่อนไหมโคตรเอาเรื่องอะ่ะโคตรเหนื่อยเลยติดตามไลฟ์ทุกๆวัน6โมงเย็นที่เพจปีเป็ดและยู u ูปปีเป็ดครับ